สวัสดีค่ะ มาชวนทำพวงกิมจั๊วกันอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็นแบบง่ายๆที่เราทำกันบ่อยๆนะคะ ก็คือทำ แบงค์เป็น กงจักร เนาะ ทำแบงค์เป็นกงจักรชั้นหนึ่ง แล้วก็ ทำ กงจักร สไตล์ของตั่วกิมเรานี่ก็จะ เน้นความแข็งแรงทนทานนะคะ เพราะว่าบางทีเราต้อง ตั้งไว้โชว์ แล้วก็ อาจจะต้อง ตั้งไว้เตรียมรอไหว้ อาจจะซื้อไว้ล่วงหน้าหลายวัน หรือทำไว้รอไหว้หลายๆวัน เอาให้แข็งแรงแล้วก็กันหลุดด้วยการคลิปแม็กไว้เลยนะคะ น่าจะทำกัน คุ้นเคยอยู่แล้วนะคะ ก็อย่าลืม ทำสลับกันแล้วก็คลิปเชื่อมต่อกันทั้งสองฝั่งนะคะ ในส่วนของกิมจั๊วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ กงจักรเหมือนกันที่เคยทำ อย่าลืมคลิปเชือกไว้ก่อนนะคะ แม็กเชือกไว้ไม่ให้เขาเคลื่อนนะคะ จะได้แข็งแรง แล้วก็ ไม่หลุดง่ายนะคะ ก็ อันนี้คงฝีมือกันทุกคนแล้วนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ความแข็งแรงก็อย่าลืม แม็กแม็กแม็กจับคู่สองฝั่งให้เข้ากันนะคะ ถ้าเราจะต้องตั้งไว้นานเนี่ย โอกาสจะหลุดก็มีละค่ะ แล้วก็เวลาเราร้อยเชือกเนี่ย เราต้องจับไปจับมาเนี่ย ก็อาจจะหลุด แล้วก็จะหงุดหงิดตอนนั้นอีก มาถึงในส่วนที่เราจะทำเป็นดอกนะคะ ก็จะใช้ ตั่วกิม A4 นะคะ อันนี้ก็ถ้าชอบกลีบเยอะก็ใช้หลายแผ่นหน่อย แต่อันนี้ จะไม่ทำเยอะมากนะคะ ใช้ทั้งหมด 6 แผ่น คือเราพับขึ้นมาด้านบนฝั่งเดียวนะคะ เราไม่ได้ทำแบบกงจักร เราพับขึ้นมาอย่างเดียว แล้วก็พับไม่ถึง ด้านตรงที่ผูกเชือกนะคะ หลังจากผูกเชือกเราก็จะแม็กเชือกไว้ไม่ให้เขาเคลื่อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็พับไปทางเดียวกันอย่างนี้นะคะ เท่ากับความหนาของกลีบ แล้วก็เอาปลายที่พับขึ้นมา ไปแม็กติดกับฝั่งตรง กลีบถัดไป ทำวนไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้6แผ่นก็จะได้ 12 กลีบพอดี ความกว้างก็จะพอๆกับ ขนาดของกิมจั๊วนะคะ เราก็จะได้ดอกแบบนี้จะมีฐานนิดนึง ความกว้างของฐานนะคะ นิดนึงให้พอเรา เป็นฐานดอก แนะนำอีกแบบนึงนะคะ อันนี้ก็จะมาถึงดอก บนสุดแล้วค่ะ ดอกบนสุดอันนี้ ก็จะใช้ อวงแซจี้แหละ อันนี้พับไปนะคะ เป็นรอยนิดนึงว่าระยะประมาณนี้ที่เรา ใช้เป็นฐานดอกนะคะ ก็โดยเอาตรงริมล่างพับเข้าไปถึงกับเส้นเชือกนะคะ แล้วก็คลิปติดทำเหมือนกับที่เราทำดอกของ ตั่วกิมเมื่อกี้เลย แต่ว่าเขาจะมีกลีบ โผล่ขึ้นไปข้างบนนิดนึงนะคะ อันนี้ ก็ใช้10แผ่น 10 แผ่นคู่นะคะ เอา วงเซจี้2แผ่นมาต่อกัน แล้วก็ติดกาวนะคะ แล้วก็มัด นี่ค่ะ เป็นอีกแบบนึงนะคะ จีบถี่ๆเยอะๆ เสร็จแล้วเรามาประกอบกัน ก็จะมีทั้งหมด4ชั้นนะคะ ก็จะเป็นแบงก์กงจักร กิมจั๊วกงจักร ดอกกิมปัว ไม่ใช่ดอกตั่วกิม ดอกตั่วกิม แล้วก็ดอกอวงแซจี้ค่ะ เราก็จะมาต่อกัน อันนี้จะร้อยให้ดูเป็น ตัวอย่างนะคะ คิดว่าก็คงจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่แนะนำอย่างนี้ ให้เราเตรียมเชือกที่ยาวเกิน จากพวง ประมาณฟุตหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ ไม่มัดทีละอันนะคะ วิธีมัดก็คือถ้าเรามัดทีละอันเนี่ย เขาจะแกว่ง เขาจะไม่สนิท แล้วมันก็จะมีปมเชือก ทำให้มันเบี้ยวๆได้ ร้อยไปเลยค่ะ ร้อยสองฝั่ง ตรงพอดีที่เชือกเราจะมัดอะค่ะ ร้อยไปเลย ก็เพื่อความสะดวกนะคะ บอกกับบางอันที่เราใช้แม็กไว้แล้ว ก็เลยใช้ เข็มร้อยมาลัยยาวๆเนี่ยค่ะ ร้อยเชือกแล้วร้อยไปให้หมดเลยทั้ง4อันเป็นแนวเดียวกัน อันนี้เฉพาะ กรณีที่ดอกสุดท้ายเนี่ยเราสามารถผูกได้นะคะ แล้วก็จะร้อยรวมไปเลยทีเดียว ทำอย่างนี้ทั้งสองฝั่งนะคะ พอได้2เส้นร้อยเข้าไปหมดแล้วนะคะ จับ ตรงปุ่มตรงกลางให้เจอกันให้ได้ให้พอดีก่อนนะคะ หลังจากนั้น ทากาวค่ะ แต้มกาวตรงกลาง ถามว่าทำไมต้องแต้ม เหตุผลก็เพราะว่า1ให้เวลาเรามัดเชือกอะ แล้วก็ให้กาวช่วยยึดก็อยู่กับที่ นะคะ ติดไปเลยเยอะๆ ติดตรงใบๆบ้างก็ได้นะคะ ติดกระจายกระจายออกมา ติดตรงเชือกด้วยนะคะ ทาเชือกไปด้วย ทาเชือกที่เราจะ มัดติดเขาไปอะ ทาเชือกได้ก็ทาไปเลยนะคะ จับเชือกให้ตรงก่อนนะคะ อย่าให้คล่อม อันไหนเอาให้ถึงตรงกลางที่สุดให้ถึงแกนในของเขาเลยนะคะ แล้วก็ทากาวที่เชือกไปเลย พอเสร็จแล้วอ่ะ ไม่ว่าเราจะมัดยังไงก็แล้วแต่มันก็ยังมีโอกาสยืดหยุ่นได้ แต่ถ้าเรามัดครั้งแรกให้ตึง ให้ตรงกลางเขาแน่น แล้วก็ทากาวที่เชือกไปเลย ทาไปทุกระยะเลยค่ะ แล้วก็จับกดให้แน่นทีละชั้น หาตรงกลางให้เจอเนี่ยค่ะ กดให้แน่นไปเลยทีละชั้น จับรู้สึกว่าเขาตึงเลยนะคะ เอาให้ตึงเลยนะคะ ทำไปอย่างนี้ทุกชั้นเลยนะคะ ทากาวเยอะๆหน่อย แล้วก็ทากาวที่เชือกด้วย อันนี้เนื่องจากว่ามีเข็มอันเดียว ถ้ามีเข็มสองอันจะร้อยคาไว้ ค่ะ หาตรงกลางให้เจอนะคะ แล้วก็ดึงเชือกให้ตึง ยังไม่มัดนะคะ ยังไม่มัด เราโหดมาก เราทากาวทุกอัน อันสุดท้ายด้วยนะคะ อันนี้มีส่วนที่เป็นกลีบดอกที่จะสัมผัสกันได้ เราก็สามารถทากาวที่ฐานกลีบดอกแต่ละกลีบก็ได้นะคะ เขาจะได้ยึดกันมั่น บางคนเอาไปแขวนก็โอเค แต่บางคนเอาไปตั้งเนี้ย บางทีก็กระพับกระพ้อยลงมา กาวและเชือกที่ติดกาวแล้วเรารัดมัดให้ตึง เขาจะได้อยู่ทรงนะคะ ถ้าใครมีดอกไม้ ที่เรายังใช้กันเคยทำกันไว้เก็บไว้เนี่ย ก็เอามาตกแต่งได้นะคะ เพราะในส่วนของตรงที่เป็นกิมจั๊วก็จะเห็นด้านในขาวๆ สวัสดีค่ะ